<laughs> พ่อบ้านใจกล้า สู้โควิด วันนี้ครบรอบวันจ่ายตลาด จัดไปครับ ผักรวมก็มา อ้อมีสตอด้วยนะครับ เด็ดเด็ดเด็ด อะไรล่ะเนี่ย อ้อปลาทูสองเข่ง จัดไปครับ เอ มีอะไรเป็นในๆหรือเปล่าเนี่ย ชักยังไง ชักยังไง โอ้โห สุดๆ ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ย อืม อ๋อ จะลำบากนิดนึงนะครับ ถ่ายไปฉีดไปจัดไป เดี๋ยวเราก็ต้องไป เอาไปล้างอีกทีนะครับ พวกตระกูลผักตระกูล ของกินทั้งหลายนี่นะครับ เราต้องฆ่าเชื้อก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ พวกผักนี่เราก็ฉีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปล้างน้ำเปล่าก่อนกินอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อืม ก็ ทุกครั้งที่เราไปตลาดเราก็จะ ค่อนข้างจะ big clean แบบนี้ครับเรา save กันตลอดนะครับ ส่วนร้านที่เราไปซื้อเราก็จะอาศัยที่แบบไม่คนไม่หนาแน่นนะครับแล้วระหว่างที่หยิบอะไรงี้เราก็จะ clean ทำความสะอาด มือทำความสะอาดสถานที่ด้วยนะครับมีการฉีด ถุงเกือบสุดท้ายแล้วดูซิมีอะไรมั่งเอ่ยมะเขือเทศก็มา จัดไปครับฉีดไปหนักๆฝนตก ยางเปียก โอเค อันนี้อะไรเอ่ย <laughs> อาหารการกิน อืมยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ พิซซ่าหน้าแน่น หิวแวว โอเคหมดเกลี้ยงครบเสร็จเสร็จ